สวัสดีครับ อยู่ผม UNKNOWN PARTY วันนี้เราอยู่กับเกม Crossfire Legends นะครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ UNKNOWN PARTY ช่องที่ใจเห็นเรื่องเดียวเกมของ
มาครับผมเข้าเกมมาก็จะเจอหน้านี้เลย เราจะมาดูว่าเกมนี้มันจะทำให้ผมเล่นได้ยาวๆหรือไม่ เดี๋ยวเราไปเล่นพร้อมกันเลยครับผม ไอ้น้องใหม่เลือกแผนการฝึก เราก็เอาเป็นแบบ เล่นแบบเกมแบบนี้มาหลายอันเอาแบบอย่างง่ายไปแล้วกัน กดยืนยันนะครับผม แล้วก็เข้าเกม ด่านเหมือนเคาน์เตอร์เลยอ่ะ อันนี้มันเหมือนด่าน
ในโหมดค้นหา
ดีดัตเลยอ่ะ
เราจะถูกแบ่งเป็นสองฝ่ายคือกลุ่มใต้ดินและหน่วยปราบปรามตอนนี้เราอยู่ฝ่ายกลุ่มใต้ดิน เราจะชนะก็ต่อเมื่อเราจัดการผู้เล่นฝ่ายหน่วยปราบปรามให้หมดหรือวางระเบิดสำเร็จ
มันให้เดินขึ้น เดี๋ยวต้องขอปรับปุ่มสักครู่ครับผม โอ้โหแต่ interface เขาคุ้นๆอยู่นะ เดี๋ยวลองก่อน ปุ่มก็ยังงงๆอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้เล่นในโทรศัพท์ เล่นในคอมก็เลยต้องมีการปรับแต่งปุ่มก่อน ซึ่งมันงงมาก มันไม่มีให้ให้ดูนะว่ามันมันใช้อะไร อ่ะ ปิดไปก่อนแล้วกัน เราเล่นแบบ ไม่ต้องใช้ปุ่มครับผม มันให้หันไป
ระเบิดแล้ววางระเบิดซะกดปุ่ม ที โฟ ค้างไว้เพื่อวางระเบิดในไซต์ให้สำเร็จ
วางระเบิด โบ๊ะเข้าให้
ระเบิดสำเร็จ แต่อย่าเพิ่งวางใจนะต้องรอให้ระเบิดก่อนถึงจะชนะเมื่อถึงจำนวนรอบระดับหนึ่งทั้งสองฝ่ายจะสลับฝั่งเอาละมุ่งหน้าไปที่ไซต์วางระเบิดและกู้ระเบิดซะปัดหน้าจอฝั่งขวาส่วนที่ว่างอยู่เพื่อควบคุมศัตรูอาจวางระเบิดไว้ที่ไซต์ A หรือไซต์ B ก็ได้เราต้องหาระเบิดให้เจอแล้วกู้ระเบิดให้
ด่ามันใช่เลย ด่ามันใช่เลย
ทำทางกดปุ่มกู้ระเบิดค้างไว้เพื่อกู้ระเบิดในไซต์ให้สำเร็จ ดีด้วยจบการฝึกสอนบทค้นหาและทำลายแล้วทีนี้คุณก็พร้อมออกไปลุยเองแล้วแหละ
ที่มาเล่นเกมนี้เพราะว่าดูจากการแต่งตัวของสาวๆในเกมแล้วมันน่าสนใจครับผม เป็นอย่างเดียวที่ทำให้โหลดมาลองครับผม เกมมาทรงเคาน์เตอร์เลย ด่าแม่งโคตรเหมือนอะ แบบเริ่มต้นไปครับผม
แตะที่นี่เพื่อเข้าเช็คคัส แตะหมายเลขกระเป๋าแตะที่อุปกรณ์ของคุณเพื่อนำอาวุธชิ้นนั้นบรรจุลงในกระเป๋าของคุณ เตรียมตัวเรียบร้อยเอาละ
มีอะไร ระเบิดมือพริกขี้หนู เอาแล้วเริ่มมา อะไรที่มันไม่สมจริงอีกแล้ว
เข้าร่วมแมตช์จัดอันดับ
ไม่สามารถ ใช้คอมในการเล่นได้นะ ด้วยการโปรแกรมจำลองนะ เขาไม่ให้นะ งั้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น
A few moments later.
ลองมาดูแมตช์จัดอันดับกันดีกว่า
มาครับผมมา ตอนนี้เราไปเปลี่ยนเป็นมือถือเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เล่นไม่ได้เราก็จะมาเล่นให้รู้ว่า
เข้าร่วมแมตช์จัดอันดับ
เกม มันจะทำให้ผมเล่นต่อหรือจะหยุดเล่นครับผม แมตช์เดียวรู้เรื่อง ไม่ต้องรอไปถึงตัวละครผู้หญิงครับผม มาดูกันมาดูกันระหว่างรอโหลดแมป แต่กลิ่นมันเหมือนเคาน์เตอร์มากเลย เคาน์เตอร์แบบภาคแรกจัดๆที่ detail น้อยๆเลยนะ โอ้โห นี่มันใช่เลย โอ้โห ใช่เลย นี่มันเคาน์เตอร์ภาพแบบ สมัยเคาน์เตอร์หนึ่ง โอ้โห เกมโฆษณาซะยิ่งใหญ่ ทำไมภาพออกมาเป็นแบบนี้เนี่ย นี่มันเกมยุคไหนแล้ววะเนี่ย ใครๆก็เล่นได้ครับผม ภาพแบบนี้มือถือใครก็เล่นได้ โอ้ท้อแท้ ไม่ไหวแล้ว ปิดคลิปครับผม ไม่ได้ไปต่อครับผมเกมนี้ดูจากภาพแล้วโอ้ไม่รับไม่ได้ รับไม่ได้